มีเด็กเณรอยู่ สองวัด ภูเขาฝั่งซ้ายและภูเขาฝั่งขวา ทุกๆวันพวกเขาจะต้องลงมาตักน้ำ ที่ ใต้ภูเขา เพื่อประทังชีวิต ทุกๆวันที่พวกเขามาตักน้ำพวกเขาก็จะคุยกัน จนเป็นเพื่อนสนิทกัน ระยะเวลาผ่านไปสามปี วันหนึ่ง เด็กเณรภูเขาอีกฝั่งหนึ่งไม่ลงมาตักน้ำ เพื่อนเขากังวลมากว่ามึงเป็นเหี้ยอะไรวะ หลังจากเขาตักน้ำเสร็จเขาจึงไปเยี่ยมเพื่อนเขาที่ภูเขาอีกฝั่งหนึ่ง แต่กลายเป็นว่า เพื่อนเขานอนอาบแดดดูหนังสือพิมพ์อยู่ เขาก็ถามเพื่อนเขาว่ากูคิดว่ามึงตายไปแล้วไม่ลงมาตักน้ำมึงจะเอาน้ำที่ไหนกิน เพื่อนเขาบอกว่าทุกๆวัน ที่ฉันตักน้ำเสร็จ ฉันเริ่มขุดบ่อน้ำของตนเอง ปีที่หนึ่ง ฉันไม่เจอท้อชิบหาย ปีที่สองก็ยังไม่เจอ แต่วันนี้ฉันขุดบ่อน้ำจนเจอน้ำแล้ว ฉันไม่ต้องไปตักน้ำอีกต่อไป นิทานนี้ นิทานนี้กำลังจะบอกเราว่า ต้นทุนชีวิตของทุกคนเท่ากัน คุณต้องทำงานประจำคือการตักน้ำคุณถึงจะประคองชีวิตได้ แต่ความแตกต่างของคนนั้นไม่ได้อยู่ที่แปดชั่วโมงที่คุณไปตักน้ำอยู่ที่หลังจากคุณตักน้ำคุณทำเหี้ยอะไรอยู่ เพราะฉะนั้น วันนี้ผมกำลังจะบอกว่า ไม่จำเป็นเสมอไปที่คุณต้อง all in ออกมาทำเรื่องนี้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะคุณอาจจะหิวตาย เพราะคุณไม่มีน้ำของตนเองคุณต้องตักน้ำ แต่สิ่งสำคัญคือหลังจากคุณตักน้ำเสร็จแล้วคุณต้องสร้างสิ่งที่มีคุณค่าค้นหาสิ่งที่มีคุณค่าและทำให้คุณสามารถชนะระยะยาวได้ครับ